เลิกสามนิสัยอมทุกข์ชีวิตสุขกว่าเดิม หนึ่ง เลิกคิดย้ำๆถึงเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ หลายคนเวลาเจอปัญหาหรือเรื่องร้ายๆที่แก้ไขไม่ได้ แทนที่จะทิ้งเอาไว้หรือก้าวผ่านไป ยังคงกลับมาคิดย้ำๆซ้ำถึงแต่เรื่องเดิมๆ ไม่น่าเกิดขึ้นมาเลย รู้งี้ไม่ทำก็ดี รู้งี้ไม่พูดออกไป ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงไม่ทำเหมือนเดิม คิดอย่างไรมันก็ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ครับ เพราะเรื่องมันผ่านไปแล้ว และยังเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้อีกต่างหาก เหมือนเหมือนเวลาเราเดินสะดุดหินแล้วเราล้มลงไปเนี่ย หน้าที่ก็คือลุกขึ้นมา แล้วก็เดินต่อไป มองดูว่าหินตรงเนี้ยมันมีอยู่ ครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องสะดุดอีก ไม่ใช่เดินย้อนกลับไปแล้วก็สะดุดหิน เดินย้อนกลับไปแล้วก็สะดุดหินก้อนเดิมๆ เพื่อให้มันเจ็บกว่าเดิมเพื่ออะไรครับ เพราะความทุกข์หรือปัญหาที่แก้ไม่ได้แล้วเราคงคิดถึงมันเนี่ย มันก็เหมือนหินหนัก ยิ่งคิดมาก หินก็ยิ่งสะสมอยู่ในตัวอยู่ในใจเรามากขึ้น มันก็ยิ่งหนักและแทบจะก้าวต่อไปไม่ไหว ถ้าจะคิดถึงเรื่องเดิมๆหรือปัญหาที่แก้ไม่ได้ ก็ให้คิดในแง่ที่ว่า มันผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วแล้วไป แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ หรือดูซิว่ามีข้อดีอะไรที่ซ่อนอยู่ในปัญหาหรือเรื่องร้ายๆนั้นบ้าง มองให้เห็นข้อดีในเรื่องร้ายๆ หรือเรื่องที่ผ่านไปมันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง อย่างนี้ครับมันจะมีประโยชน์มากกว่าไปคิดย้ำซ้ำซากอยู่กับปัญหาเดิมๆที่ไม่มีวันแก้ได้ เพราะชีวิตคนยังคงต้องก้าวต่อไป ถ้ายังคงย่ำอยู่กับเรื่องเดิมร้ายๆ แล้วเมื่อไหร่ชีวิตจะได้เจอเรื่องดีๆล่ะครับ สอง อย่าแบกทุกข์ของคนอื่น บางคนพอมีคนอื่นเอาความทุกข์หรือปัญหามาปรึกษา พอแก้ทุกข์และปัญหาเขาไม่ได้ ก็กลายเป็นคนต้องแบกปัญหาของเขา หรือแบกความทุกข์ใจของคนอื่นติดตัวไว้ กลายเป็นคนที่ทุกข์และมีปัญหาไปกับเขาด้วย ซึ่งจริงแล้วเนี่ย เวลามีคนอื่นมาปรึกษาหรือเอาปัญหามาให้เนี่ย ช่วยได้ก็ช่วยไป หรือช่วยเท่าที่ช่วยได้ แต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้องยอมตัดใจครับ อย่าไปทุกข์หรือมีปัญหาร่วมไปกับเขา เพราะเราจะแก้ทุกข์หรือปัญหาคนอื่นได้เนี่ย เราต้องไม่มีทุกข์หรือปัญหานะครับ เราถึงจะแก้ให้คนอื่นเขาได้ เมื่อเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ย แอร์โฮสเตสจะประกาศเสมอว่า กรุณาสวมหน้ากากออกซิเจนให้กับตัวท่านเองก่อน ก่อนจะสวมให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ต้องสวมให้ตัวเองรอดก่อนครับ ถึงจะสามารถสวมให้กับคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราได้ คือเราจะได้สามารถช่วยเขาได้ เพราะถ้าเราไม่รอด คนอื่นที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราก็ไม่รอดเหมือนกัน ฉะนั้นอย่าแบกความทุกข์ของคนอื่น อย่าแบกปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองมากเกินไป เพราะถ้าเรายิ่งมีทุกข์หรือยิ่งมีปัญหา เราก็ยิ่งแก้ปัญหาหรือความทุกข์ให้คนอื่นไม่ได้ เราจะช่วยคนที่จมน้ำได้อย่างไร ขณะที่เราเองก็กำลังใกล้จะจมน้ำครับ สาม เลิกดูถูกกดดันตัวเอง แทนที่จับจ้องมองไปที่เป้าหมาย แล้วพยายามไปให้ถึง แต่บางคนกลับพยายามจ้องมองแต่คนอื่น แล้วก็ดูว่าเขาสำเร็จกว่า รวยกว่า เก่งกว่า มีความสุขกว่า แล้วหันกลับมามองตัวเองอย่างเศร้าใจ ว่าเราไม่มีดวง ไม่มีโชควาสนาเหมือนกับเขา นามสกุลไม่ดัง โปรไฟล์ไม่ดี ไม่มีเส้นสาย จะไปสู้เขาได้ไง มานั่งดูถูกตัวเอง กดดันตัวเอง แล้วก็ไม่ลุกขึ้นไปทำอะไร ความจริงแล้ว ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ความสุขของเราเป็นแบบไหน ความสำเร็จเรารูปร่างหน้าตาอะไร เราจะไม่มีทางอิจฉาคนอื่นครับ เพราะต่อให้เราไปลอกคำตอบเข้ามาได้ทุกข้อ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราสอบได้ เพราะโจทย์ของเขากับโจทย์ของเรา มันคนละแบบกัน ใช้คำตอบเหมือนกันไม่ได้ครับ ฉะนั้นค้นให้พบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ความสำเร็จเราเป็นอะไร และจุดมุ่งหมายปลายทางของเราอยู่ที่ไหน เมื่อนั้นเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าความสุขของเราอยู่ที่ไหน เราคงต้องใช้ชีวิตตลอดเวลาเพื่ออิจฉาความสุขของคนอื่น